สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเกลืองัวเด้อมื้อนี้ งัวพ่อพันธุ์ก่อน แล้วให้อาหารกินไอ้พวกไข่ตัวซ่านนำ จะบ่เป็นโรค ทางภูมิต้านทาน เกลืองัวก่อน ใส่น้ำน้ำ อืม ยังโบกกำลังจะมากินอาหาร เจ็บตีนมาจาก กากมันกับหัวอาหาร นะ นี่นะ หายแล้ว น้ำมันก่อน น้ำปลาปลาบ่ไหลพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวมื้อนี้ นี่อาหาร นี่ก็คุณทองแดง อ่ะเอาอาหารอีกก่อน กากมันให้พี่น้องเขาเบิ่งไง ให้พ่อพันธุ์ ผมให้ตัวชาติน้ำใส่น้ำให้มัน กิน ใส่หัวอาหารน้ำถ้วยหนึ่ง สูตรเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์ มา โอ้มืด ออกทะเลเนี่ยเด้อพี่น้องเลย นี่ก็คัตเตอร์ อันนี้เพิ่นก็ออกงานอยู่มื้อนี้คัตเตอร์ กากมันกับหัวอาหาร ผสมกัน นี่ก็ กล้วยหอม ตากแห้งแล้ว กล้วยหอมมันก็ใหญ่ขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย สูงร้อยหกสิบกว่าคนนี้เพิ่น ใครต้องการก็ติดต่อเลยตัวละพันสมครับ ปลูกหญ้าให้เพิ่นนำ หญ้าไอ้พวกหญ้าหวานหญ้าไอ้ นี่เปียหญ้าหยังดอกเขาเอิ้นนี่ ไทยพี่น้องเขาเบิ่งนี่ งามหลาย หญ้าหวาน ให้งัว เอาคลิปนี้ก็เอาสนิทแล้วครับเด้อครับสวัสดีครับ